สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนมโปรตีนของ ด็อกเตอร์ น่าจะเป็น Dr.pong นะคะ หรือว่า Dr.pong พัฒน์เนี่ยค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ เป็น รสนมเย็นนะคะ กล่องหนึ่งจะมี สิบซองนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ซองหนึ่งจะมีโปรตีนถึง ยี่สิบหก กรัมนะคะ ก็ สำหรับผู้ที่ เอ่อออกกำลังกายแล้วก็ต้องการสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ โปรตีนเป็นสิ่งจำเป็นในการ เอ่อเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันแล้วก็ สร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ค่ะ วิธีทานนะคะก็ น้ำเย็นประมาณ สองร้อย ซีซีนะคะ หรือใครอยากให้เข้มข้นหรือ เอ่อจืดกว่านี้ก็ปรับได้นะคะ ประมาณ สองร้อย ซีซีนะคะ ซองแกะง่ายนะคะ แล้วก็เทลงไป หมดซองแล้วนะคะ ปิดฝา เขย่า หาขวดที่ สนิทสนิทนะคะ จะได้เขย่าแล้วไม่หกนะคะ ละลายได้ละเอียดนะคะ ไม่ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ รสชาติหวานเย็นอร่อยชื่นใจค่ะ ค่ะ ก็ วันนี้ขอรีวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ